กล้องมึงไม่ต้องเชื่อ เออ
ก่อนการชันสูตรพลิกศพจำคุก 1 ปี รวมทั้งสิ้น 26 ปี ทั้งนี้ศาลได้ยกฟ้องนางสมพร หลาโพธิ์หรือป้าแตนภรรยาลุงพล โดยศาลให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลชั่วคราว โดยใช้หลักทรัพย์เป็นที่ดินในจังหวัดอำนาจเจริญมูลค่า 780,000 บาท เป็นการปล่อยตัวชั่วคราว ขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากัน
เดี๋ยว เดี๋ยว ที่ดินที่ไหนนะ มันแม่นบ่เนี่ย มีผู้ใดเอาที่ดินมาประกันตัวลุงพล เออ อย่าฟังที่ดินจากอำนาจเจริญ อุ๊ย อาจจะแม่นก็ได้นะครับเนาะ ช่างเขาเถอะ เอาช่างว่า เอาต่อดีกว่า ต่อ ต่อ ต่อ
เป็นที่ดินในจังหวัดอำนาจเจริญมูลค่า 780,000 บาท เป็นการปล่อยตัวชั่วคราว ขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากัน
เดี๋ยวก่อน อำนาจเจริญ ผมคุ้นๆนะ เหมือนผมว่ามีใครนะอยู่อำนาจเจริญนะครับ เอาที่ดินตรงนั้นเหรอ ราคา 780,000 บาท มันแม่นอยู่บ่นะครับ มันแม่นอยู่บ่นะครับ ฟังต่อนะครับ
พลหรือชัยพลวิภาเกิดวันที่ 17 สิงหา 2519 ตรงกับวันอังคารแรม 7 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรง อายุปัจจุบันคือ 48 ปี 11 เดือนกับ 27 วัน ขาดอีก 4 วันก็จะครบ 49 เต็มนะครับ เรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ช่วงอายุ 48 ย่าง 49 คือราวสิงหา 67 ถึงสิงหา 68 บริวารในทางทักษากระทบอริกระทบมหาอุบาทว์ในอังควิชา จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของศัตรูฝ่ายตรงข้าม ความเลวร้ายต่างๆ เข้ามาในชีวิต อายุในทางทักษากระทบมรณะ จะมีความเสียหายในเรื่องของคดีความ อุตสาหะไปกระทบพายะ และมหาโจรในอังควิชา จะมีความยุ่งยากและความยากลำบากในเรื่องของคดีความเช่นกัน ความเสียหายหนักหน่วงในช่วงอายุจรนี้ก็คือ กาลกิณีนั้นไปกระทบหินะ จะมีเรื่องของความเลวร้าย ความไม่เป็นมงคล รวมถึงการเพลี่ยงพล้ำในเรื่องของคดีความอย่างหนักหน่วงและรุนแรง ต้องถือว่าช่วงอายุ 48 ย่าง 49 เนี่ย ดวงชะตามีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับ จึงจะมีโอกาสเพลี่ยงพล้ำหรือแพ้คดีโดยง่าย เรามาดูช่วงอายุ 49 ย่าง 50 กันนะครับ คือตั้งแต่กันยา 68 ไปจนถึงสิงหาคม 69 บริวารในทางทักษากระทบมรณะ จะยังคงมีเรื่องของคดีความเข้ามาผูกพันในดวงชะตา อายุในทางทักษากระทบราหู เรื่องของคดีความจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตเช่นกันนะครับ กาลกิณีไปกระทบอริ แปลว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามมีกำลัง กัมมะเป็นกาลกิณีจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่าบางอย่าง กาลกิณีไปกระทบมหาอุบาทว์ในอังควิชา จะมีปัญหาในเรื่องของความเลวร้าย ความไม่เป็นมงคลเข้ามาเกี่ยวข้องในดวงชะตาค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรง แต่จะว่าไปแล้วในดวงชะตาช่วงอายุ 49 ย่าง 50 เนี่ยก็ต้องถือว่ายังพอมีจุดเด่นอยู่บ้างนะครับด้วยลาภะนั้นเป็นสีในทางทักษาอยู่บนฐานพระราหูในเรื่องของคดีความความเลวร้ายต่างๆอาจจะมีโชคเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีโอกาสแคล้วคลาดผ่านวิกฤตนี้ไปได้มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า ในดวงชะตาของลุงพลหรือชัยพลวิภานั้นหากศาลฎีกามีการตัดสินในช่วงอายุ 49 ย่าง 50 คือไม่เกินสิงหา 69 ดวงชะตาของลุงพลมีโอกาสที่จะถูกตัดสินจำคุกแบบว่ารอดหรือไม่รอดคือ 50-50 คือเป็นไปได้ทั้ง2แนวทางแต่หากว่าศาลฎีกามีการตัดสินในช่วงอายุ 50 ย่าง 51 คือราวสิงหา 69 ถึงสิงหา 70 ลุงพลจะมีโอกาสรอดพ้นคดีในแบบคลุมเครือโดยศาลมีการยกฟ้องและยกประโยชน์ให้จำเลย ผมอาจารย์
ท่านผู้ชมเลยนะครับฟังมาเฉยๆนะครับเนาะ ก็คือนะครับถ้าตัดสินเร็วเนี่ยนะครับ ลุงพลน่ะจะโดนนะครับถ้าตัดสินช้าจากที่ฟังนะครับถ้าตัดสินช้านะครับคือแบบมันข้ามไป3 ปี 4 ปีอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันเกี่ยวกันด้วยเหรอท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกันไหมนะครับผมฟังแล้วผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับเพราะว่าตัดสินช้าเนี่ยนะครับมันไม่เกี่ยวกับคือว่าช้าหรือเร็วเนี่ยครับ ก็คือคำตัดสินหรือว่าหลักฐานเนี่ยมันมีอยู่อันเก่าแล้วท่านผู้ชมครับเนาะกำเก่าต้องใช้น้ำยาล้าง <laughs> มันบอน้ำมันสะดุดมันบออันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับหมอที่เห็นนะครับผมไม่เคยรู้นะครับท่านผู้ชมนะครับแต่นะครับผมฟังดูแล้วนะครับเขารู้เรื่องลุงพลมาตั้งแต่ต้น นะครับเขารู้นะครับแล้วเขาก็วิเคราะห์ออกมานะครับเหมือนจะใช่เหมือนจะไม่ใช่อันนี้เราไม่ได้ลบหลู่นะครับแต่เราออกมาคิดเห็นใช่ไหมคิมมี่นะครับเนาะนะครับเนาะสปป.ลาวสวัสดีนะครับสบายดีคือนะครับ ผมสังเกตดูแล้วนะครับคนที่ดูหมอดูเนี่ยท่านผู้ชมมันจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วมันก็จะเอามา อันนี้นะครับเราไม่ได้เดี๋ยวจะมาหาฟ้องผมนะครับผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับผมเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าประสบการณ์ที่ผมผ่านมาท่านผู้ชมนะครับเนาะผมเจอกับตัวนะครับท่านผู้ชมผมไม่ชอบนะครับใครที่จะมาดูหมอจะมาผ่าดวงส้นตีนอะไรให้ผมเนี่ยนะครับผมด่าแหลกนะครับใช่ไหมลุงยะชายนะครับเนาะจะมาผ่าดวงส้นตีนอะไรรู้ว่าผมอยู่ข้างบนผมพักอยู่ชั้น5นะครับผมต้องเดินผ่านอยู่ข้างล่างแล้วก็มานั่งเปิดประตูอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเห็นหมดเลยนะครับว่านะครับผมกลับบ้านวันไหนอย่างง้นอย่างนี้นะครับพอผมออกจากบ้านไปปุ๊บนะครับมาเล่าเลยนะครับไอเนี่ยกลับบ้านดึกน่าจะมีเมียเล็กเมียน้อยอย่างง้นอย่างนี้ชอบดื่มเหล้าก็ใช่ที่ข้างหน้า ที่ผมจะเข้าบ้านเนี่ยเป็นเพื่อนผมเต็มไปหมดอยู่ข้างหน้าตอนผมเดินเข้ามาเนี่ยประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยเขากำลังกินอยู่แล้วผมเดินผ่านนะครับผมไม่เคยเดินผ่านได้สักครั้งเลยนะครับคืออะไร เพื่อนว่าเอ้ยเอาสักแก้วหน่อยเอาสักแก้วหน่อยทุกวันเลยนะผมต้องดื่มกับเขาด้วยคือเราให้เกียรติเขาท่านผู้ชมฉะนั้นนะครับเอามาบอกครอบครัวผมว่าไอ้เนี่ยนะครับ ติดเหล้าติดผู้หญิงกลับบ้านไม่ตรงเวลาพ่อมึงตายเถอะนะครับเพราะว่าผมให้ลูกให้เมียผมเนี่ยกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าลูกต้องไปโรงเรียนผมเนี่ยเฝ้าร้านจนถึง4 ทุ่มที่ร้านนะครับ ร้านนะครับห่างจากบ้านพักท่านผู้ชมนะครับเนาะ12-13 กิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับบางร้านนะครับบางสาขานะครับ30-40 กิโลท่านผู้ชมคิดดูเอาเองก็แล้วกันนะครับเนาะฉะนั้นนะครับผมไม่เชื่อนะครับอันนี้นะครับขออนุญาตไม่เชื่อนะครับเพราะว่าคุณรู้หมดแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมันก็บอกได้นะครับ50-50ผมไม่ต้องเป็นหมอดูท่านผู้ชมมาดูกับหมอยันนี่นะครับผมจะดูให้ดูนะครับว่าคดีลุงพลเป็นยังไงนะครับคดีศาลฎีกาจะเป็นยังไงผมก็สามารถดูได้เหมือนคุณนั่นแหละนะครับฉะนั้นนะครับ <laughs> ผมดูแล้วนะครับมันโมแมนนะครับเดี๋ยวนะครับจะเพิ่งเปิดนี้มาดูมาฟังอันนี้มาฟังอันนี้นะครับมาฟังอันนี้นะ อันนี้นี่สำคัญมากท่านผู้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวมาฟังอันนี้นะครับเนาะ
หมอดูคู่กับหมอเดาแต่เราคู่กับผัวเรา
โอ้ยเนาะแสดงยังเจแน่นอนนี่ลุงชัดชายทักทายลุงสงวนนะครับเนาะนะครับพี่น้องเขาทักทายกันนะครับเนาะ เรามาเปิดอันนี้กันก่อนนะผู้ชม นะครับ มาเปิดอันนี้กัน นะฮะ ผมเขียนหัวข้อไว้ว่าผมจะต้องเข้าดูนาทีที่23หรือ27นี่แหละท่านผู้ชมก่อนพ่อมึงตายไปไหนแล้วล่ะ นาทีที่2นาทีที่3นาทีที่4อ๋อนี่นาทีที่ เอ้ยมันกายนี่ว่ะ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน